สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Relsuke's Gamer วันนี้มาอยู่กับเราที่เกม Line Ranger นะครับผมใน ไอ ดี รองของผมหรือเรียกสั้นๆว่า ไอ ดี สอง ของผมนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ ก็เข้าเกมมานะครับ ตอนแรกนะครับ ตื่นขึ้นมาจริงๆแล้วอ่ะอ่ะผมก็เข้าเกมไว้แล้วแหละ เออ แล้วก็อ่ามาเข้าอีกทีนึง แล้วผมก็ยังสงสัยว่าผมได้ติ๊กคำว่าอยากแสดงอีกให้ทุกคนได้ดูแล้ว เอ้ย ไม่ใช่สิ ได้ติ๊กอยากแสดงอีกไปแล้วนะ ขออภัยด้วยนะครับทุกคน แต่มันก็ขึ้นมา โอเค ก็ อ่าข้อมูล Ranger นะครับ อ่าที่ขึ้นมานะครับเป็นในด้านของเต่าเรนนั่นเองนะครับผม ทักษะต่างๆนะฮะเขาอาจจะมีการ buff ขึ้นมาหรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจนั่นเองนะครับผม เพราะว่าผมยังไม่มีตัวนี้ใน ไอ ดี รองนั่นเองนะครับผม โอเค และในวันนี้นะครับ เราจะมาสุ่มกาชากันนะครับผม ก็คือเราจะใช้ตั๋วกาชานะครับ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนั่นเองนะครับผม จากการลง stage win นั่นเองนะครับผม ผมก็ติด top พันนั่นเองนะครับ ได้กบดำมาตัวนึงนะฮะ โอเค แล้วตู้ที่เราจะมาเปิดกันนะครับ แน่นอนอยู่ครับว่าต้องเป็นตู้ของอ่าเต่าเลนกับเจ้าโฮโลโฮโลนะ แต่คือผมไม่อยากได้โฮโลโฮโลเว้ยทุกคน <laughs> ไม่อยากให้มันออกนะฮะ เพราะว่า ไอ ดี รองของเราเนี่ยเป็นในลักษณะของในด้านของอ่า ไม่เติมนะฮะ ไม่เติมแล้วนะฮะใน ไอ ดี รองนะ <laughs> ไปทุ่มทุน ไอ ดี หลักแทนนั่นเองนะครับผม โอเค ก็เข้าเกมมานะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ อย่าลืมนะฮะ ศูนย์ฝึกซ้อมนะทุกคน ขยันกันด้วยนะฮะ อย่าขี้เกียจนะฮะ ไม่เรื่องงานไม่ลำบากนั่นเองนะครับผม โอเคนะ แล้วก็ห้องทดลองลับนะครับ ก็พยายามนะฮะ พยายามรีให้เท่าทันทุกวันนั่นเองนะครับผม โอเค แล้วก็ที่เพิ่มมาใหม่นะครับ นั่นก็คือ stage อ่า raid boss นั่นเองนะครับผม เป็น raid ของโคโลโบนะ แต่ที่ผมสงสัยนะทุกคน ริวโนสุเกะเนี่ยมันเป็นธาตุน้ำถูกไหมฮะ แต่มาเป็น raid boss เนี่ยมาเป็นธาตุไฟนั่นเองนะครับผม อุ้ย มีการแจ้งเตือน <laughs> กันดั้มวอลนิดนึงนะฮะ ก็ถือว่า ถือว่าใบ้ไปนะฮะ อาจจะมีการลงกาชากันดั้มวอลก็ได้นะฮะ อ้าว ไปลุ้นเอากันนะครับผม กาชาอีกแล้ว <laughs> โอเค ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะ เรามีเจ้าตัวโยแล้วเนาะทุกคน และผมก็ทำอ่า max ไปแล้วนะฮะ ไว้จะรีวิวให้ฟังนะฮะ ในด้านของโย สองร้อยสี่สิบ max นะคะ ใส่เกียร์ฟรีนั่นเองนะครับผม โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะฮะ เดี๋ยวเราไปสุ่มกาชากันเลยนะครับผม เตาเลนฮะ ยกเลิกสองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้ง หกครั้ง เจ็ดครั้งนะครับ ลุยครับ เตาเล่นฮะ ขอร้องนะ เมื่อกี้ติดไว้เนาะ ออกให้ผมเถอะครับผม <laughs> เพราะว่าโยก็มาแล้วนะฮะ หวังเพียงอย่างเดียวคือเต่าเลนที่น่ารักของเรานะ <coughs> อืม รู้สึกสดชื่นเลยนะฮะ เป็นเลดแรปเตอร์มานะฮะ มาลุย จะออกหรือเปล่า ถ้าไม่ออกนี่เศร้าเลยนะ จะออกให้เราไหมฮะ ผมอยากจะได้เต่าเลนจริงๆนะฮะ เพราะว่าเราก็มีในด้านของคู่เทพ อ่า เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพแล้วนะครับ ในด้านของเจ้าตัวอะไรวะทุกคน อ่า ที่มันเป็นธาตุไฟตัวหนึ่งฮะ กับลูเดียสนะฮะ เอลซ่ากับลูเดียสหรือเปล่าฮะ เออ ไม่จำไม่ได้ฮะ ลืม <laughs> ขออภัยด้วยนะ <coughs> มาเห็นเห็นแปดดาวลางๆ เห็นแปดดาวลางๆ นึกว่าจะมานะ อ่ะ อีกสิบครั้งเท่านั้นนะฮะ ไม่ออกก็ ไม่เอาฮะ <laughs> ไม่ออกก็ไม่เอานะ เฮ้ย อย่าไปถอดใจอะไรกันนะ อุ้ย โอ้โห ทุกคน อย่างที่ผมบอกฮะ ไม่อยากได้โฮโลโฮโล แต่มันมาเว้ย อ่ะ ไปให้สุดฮะทุกคน มาแล้วก็ไปให้สุดฮะ ออกไหม อื้อหือ อยากได้เต่าจุนนะฮะ แต่ คือมันต้องสุดถูกไหมฮะ <laughs> ขอเออเต่าจุน ออกให้ผมได้ไหมอะ ออกไหม ไม่ออกนะฮะ อีกแค่เจ็ดครั้งเท่านั้นนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะมีการ อ่ะ ตั๋วกาชาเนี่ยยังเหลืออีกล็อตนึงถูกไหมครับ ยี่สิบใบถูกไหม ต้อง อ่ะ เขาจะแจกปะ หรือว่า <laughs> ไม่แน่ใจนะลืม เอ้ย มันถูกกำหนดไว้แล้ว อืม ทุกคนฮะ ผ่านมาคลิปนี้นะฮะ แล้วทั้ง อ่า ผ่านมาเห็นแล้วมาฝากกดใจด้วยนะ โอเคครับทุกคน เมื่อกี้ก็ อ่า มีเหตุขัดข้องเล็กน้อยนะฮะ เนื่องจากมีคนมาเคาะประตูนั่นเองนะครับผม โอเค ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับทุกคน yes อืม ครบ ไม่ครบ <laughs> ครบที่ไหนล่ะ ล้อเล่นนะฮะ เราได้มาสองตัวเลยนะทุกคน ได้ในด้านของโฮโลโฮโล แล้วก็เต๋าจุนนะฮะ ประสบความสำเร็จใน ไอ ดี รองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ อ่า ตั๋วกาชาเนี่ยก็เก็บไว้ <laughs> เก็บไว้เปิดแสงมืดไม่ก็เปิดคอลโบในรอบหน้านั่นเองนะครับผม โอเค ก็ยังไม่อัพนะฮะ แต่ล็อกไว้ก่อนนะ ที่ยังไม่อัพเนี่ยไม่ใช่อะไรครับ ไม่มีกบ <laughs> ไม่มีกบ ไม่มีกบแล้วฮะทุกคน โอเค ก็เดี๋ยวเราว่าจะไปลง พี วี พี กันสักหน่อยนะฮะ ได้สองตานะ พี วี พี ได้สองตานะ เอ้ย ได้ตาหนึ่งผู้พีนะ ผมบอกว่า พี วี พี เนี่ย สองขนลุงนะฮะ ได้ตาหนึ่งนั่นเองนะครับ ผมขอรีหนีเจสสิก้านะฮะทุกคน เพราะว่าไม่อยากสู้กับเจสสิก้าจริงๆฮะ จะรอดไหมคนเนี้ย เอาไม่ลองไม่รู้ ทุกคนไม่ลองไม่รู้ เอา นี่นะฮะ ทีมนี้ไหม อืม ผมมองว่า ทีมนี้ก็ได้นะฮะ <laughs> ขี้เกียจเปลี่ยนนะไม่ใช่อะไรนะ โอเค เดี๋ยวเราปล่อยตัวรัวๆเลยครับผม ยังไงอ่ะ ยังไงอ่ะ เออ จะชนะไม่ชนะนะฮะ ไม่รู้นะฮะ auto ไปเลยฮะ อย่างที่บอกไปนะฮะ auto แล้วก็คอยกดมือไปด้วยด้วยกันนะฮะ เพราะว่า อุ๊ย เพราะว่าการ auto นะครับ ก็คือ อ่า มันก็เป็นลักษณะนิดนึงนะทุกคนนิดนึงนะ เออ มันก็ต้องคอยกดมือไปด้วยนะคะ auto มันจะทำให้ อ่า ความว่องไวของเกมอ่ะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผม แต่ว่าตัวเนี่ยมันก็จะปล่อยช้านะฮะ ถ้าเราไม่กดนะ โอเค เรียบร้อยครับผม ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผม สำหรับวันนี้เราต้องขอบคุณเขามากๆเลยนะคะ ที่อ่ามาปิดคลิปให้เรานะครับผม โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่อง Relsuke's Gamer กันด้วยนะครับผม ผมจะพยายามทำคลิปออกมาให้เร็วที่สุดนั่นเองนะครับผม ถ้าผมไม่ขี้เกียจนะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบายครับทุกคน